ยอดผู้ป่วยสะสมทะลุ 20,000 ผู้ติดเชื้อรายใหม่เท่ากับเมื่อวานนี้ 836 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 2 ราย สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ สถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ วันนี้ยอดผู้ป่วยรายใหม่เท่ากับเมื่อวานนี้นะครับ 836 ราย เป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนะครับ 109 ราย จากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนนะครับ 710 ราย จากผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ 17 รายนะครับทำให้ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสม 20,454 ราย หายป่วยแล้ว 13,217 ราย เพิ่มขึ้น 703 ราย ผู้ป่วยยังรักษาอยู่ 7,158 ราย เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 2 รายนะครับ รวม 79 ราย ผู้ป่วยรายใหม่ 836 ราย พบว่าติดเชื้อในประเทศ 819 ราย และมาจากต่างประเทศ 17 ราย ติดเชื้อในประเทศ 819 ราย พบว่าเป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ พบจากจังหวัดสมุทรสงคราม 2 ราย นนทบุรี 1 ราย กรุงเทพมหานคร 7 ราย และสมุทรสาคร 99 ราย ผู้ป่วยใหม่จากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนนะครับ 710 ราย พบจากจังหวัดสมุทรสาคร 688 ราย กรุงเทพมหานคร 22 ราย มาจากต่างประเทศ 17 ราย ผ่านการคัดกรองและเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นะครับ พบติดเชื้อมาจากประเทศดังต่อไปนี้นะครับ สวิตเซอร์แลนด์ 3 ราย อินเดีย 1 ราย ไนจีเรีย 1 ราย สหรัฐอเมริกา 2 ราย ฝรั่งเศส 1 ราย สหราชอาณาจักร 3 ราย เดนมาร์ก 1 ราย แคนาดา 2 ราย และมาเลเซีย 3 ราย อย่าลืมนะครับพี่น้องอสมครับ สู้ๆนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ